ส่งมาให้ผอธนพงศ์ผอพงศ์ส่งมาให้ผอเขตของเรานะครับและผอสมชายส่งมายังไงชิงมานะครับ
พอ
ตอนนี้ผอเสือผอที่คมได้บอลแล้วกรรมการว่าไง ไม่เป่าเล่นต่อคณะกรรมการสถานศึกษาส่งมาข้างหน้ายังไงครับ ถึงกองหน้าแล้วล็อกไหมล็อกนะครับหาผู้ช่วยทำส่งมาตอนนี้ใครนะคุณทิมคุณทิมคุณทิมช่วย
เราดูตรงนี้ด้วยครับ
ชิงมาโอ้โหลูกนี้ลูกนี้เบียดกัน
เดี๋ยว มีผู้ใหญ่โป๊ดนะผู้ใหญ่กม 42 ครับ หมู่ 8 ร่วมเป็น
โยนขึ้นมาข้างหน้าโอ้โหพี่โต
ผู้เล่นร่วมกับ ผู้นำชุมชนหมู่หกด้วย
พี่โตระวังแว่นหัก
นะ
พอที่คมพอที่คมล็อกมาหนึ่งที่จะยิงไหมยิงไหม
ยิงแล้วโอ้โห
โอ้ โห
ยิงแล้วโอ้โหลูกนี้เฉียดไปนิดเดียวครับลูกถ้วยเสถียร
นะครับเมื่อ
จากหน้าผาแตก
ไม่เท่าที่ผมดูนะ เหมือนพออยากจะเสียเงินให้โรงเรียน 5,000 บาท
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละใครยิงเข้าก่อนผมขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตนะครับ อาจจะภาคนอกเหนือความเป็นจริงอย่าว่ากันนะครับ
เจ้า
ช่างผมจะหายนะ
เจ้าหน้าที่การเงินนะครับ เตรียมตัวนะครับ ใครยิงเข้าปุ๊บถ่ายรูปภาพเป็นหลักฐานเลยนะหนึ่งหนึ่งร้อยไอ้หนึ่งพันเลยนะ
เอา ครับลุดมายังไงครับยังไง
ลงให้ดีด้วยครับเด็ก พอพอโอ้โหโดนบุกอย่างเดียวครับผู้นำชุมชนนะ
วันนี้เป็นศึกของศักดิ์ศรีระหว่างคณะกรรมการสถานศึกษานะครับ บอกเลยจะไม่ยอมนะครับ
นี่ครับพี่โตนะครับเสียโตครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตอนนี้ไงครับนะครับเอาละ
พอครับพอได้บอล
หลุดไปที่พอแล้วพอลีลีลามากลีลาดีจริงๆครับพอคนนี้โอ้นะครับโอ้พอล็อกมาเปิดไปที่กองกลางพอที่ก็จิ้มมาหลุดไหมหลุดไหมหลุดไหมพี่โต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 
นี่ครับพี่โต ยิงแล้ว ยิงแล้วโอ้โหพี่โตนะครับไม่กลัวหนึ่งพันนะพี่โตครับอาชีพไม่อั้นนะเสียโตครับ
ผมจะบอกว่า
หนึ่งพันนะครูเชียร์อยู่นะเสียโตครับ
ผมจะบอกว่าพี่โตหนึ่งพันพี่โตหนึ่งพันมันยาวไป
เสียโตนะ
ผมไม่ทันเลย
เราเห็นเราเห็นเสียโตใส่เสื้อที่ที่เห็นนี่ไม่ใช่กล้ามเนื้อนะครับ
อย่ามัน
มันคือเรานมนะ
โอ้พี่พี่โตเขินเลย
มันคือเรานมนะ
ลูกนี้ยังไงครับ ล็อกมาที่
นี่ผู้ใหญ่ปดเอกพอสมชาย
พอสมชายส่งไว้พอคารพงศ์พอคารพงศ์ยังไงครับมองหน้ามองหลัง
ส่งให้พออัครพงศ์ นี่ครับพออัครพงศ์ครับ
ส่งคืนนะครับ ส่งไปที่ พอสมชายโดนยิงออก
มีดีอย่างเดียวนะพอพงษ์นะลีลาดีอย่างเดียวนะ
โอ้โห
แต่ยิงบอลก็จะเล่นแต่แบบหลุดเหนือชั้น แต่ตั้งแต่ดูมานี่ไม่เคย
จะว่าจะว่าไปหน้าตาก็ดีนะ
ครับผม
เป็นไงผมพูดดีไหม
ดีครับ
โอ้โห เอาเปลี่ยนเพื่อนได้ยังไง ส่งมาให้
ผู้ช่วยบุญธรรม
ผมจะไม่
ยิงไม่เข้าไปโอ้โหเข้าไม่เข้าไปแล้วครับโอ้โห
เอานะครับ
นี่ครับ
เอาแล้วนะครับคคณะกรรมการสถานศึกษา
ผู้ช่วยบุญธรรมนะครับจำไว้นะผู้ช่วยบุญธรรมนะครับหนึ่งพันบาทนะผู้ช่วยบุญธรรมยิงเข้าแล้วหนึ่งพันนะ
ดูหน้าผู้ช่วยด้วยผู้ผู้ช่วยยิงเสร็จก้มหน้าไปเลยนะพี่ไม่พูดเลยนะ
เจ้าหน้าที่การเงินนะครับถ่ายรูปภาพด้วยครับ ผู้ช่วยบุญธรรมนะ ไปแล้วนะหนึ่งพันนะ
นะครับ เราเล่นต้องดูเวลาด้วยผู้ช่วยทำยิงเสร็จก้มหน้าเลย
ต่อไปเป็นท่าน
ไม่มองหน้าใครเลย
ผอเขตส่งคืนให้ท่าน
พอสมชัยนะครับส่งมาที่
ผอสมชายผอเสือว่ายังไงครับผอเสือดีครับ
พอเสือล็อกมา จ้องมาหนึ่ง
นี่ครับผอพงษ์นะ
พอแล้วพงนะครับส่ง
ส่งคืนผอสมชาย
ขอส่งขึ้นหลังนะครับ ตอนนี้สกอร์เรายังตามนะครับ
ส่งคืนกับผอพงษ์
พอพง
ผอพงษ์ยังเล่นนี่ยังยัง
พอพงล็อกมาหนึ่งที่โอ้โห ลูกนี้เผาเลยนะครับ ลูกนี้ โอ้โห
ยังเล่น
ปืนปืนบอกโอ้โหพอเผามะเขือผมเลย
อ่าแล้วคู่ต่อไปนะครับของผู้นำชุมชนยังอยู่เหมือนเดิม
ไปแล้ว โอ้โหพอเขียนล็อกมาหนึ่งที่ส่งมาให้พอถูกไหมตัวชิงสวยมากลูกนี้
แข่งกับคณะครูนะ
จะถึงกองหน้าได้ไหมพอเสือล็อกมาหนึ่งที่
พอเสืออย่าหลอกตัวเองนะพอเสือ พอเสือไม่หลอกตัวเองนะพอเสือนะอย่าหลอกตัวเองนะ
จากใครครับโอ้โห
หลอกไปหลอกมากลับมาหลอกตัวเองซะงั้นนะพอเสือ
ถ้าเป็นผมนี่ผมเวียนหัวนะ
เสื้อของเรานะเสื้อเอี้ยมของเรานะใหม่สิงๆนะให้ใส่ได้เฉพาะวันนี้นะขอคืนด้วยนะ ตอนจบนะ เราไม่
ไม่ไม่ได้ไม่ได้แจกใช่ไหมครับ
ไม่แจกนะเราไม่แจก
พอกระพงล็อกมาสองคนพอวินัยยังไงครับพอวินัยส่งมาให้พอ
ท่านผู้ สมชายขอสมชายส่งคืนให้กับท่านผู้ช่วย
กองหลังผู้ผู้ช่วยครับล็อกมาหนึ่งที่ลากไปเองลุดมาสามยังไงครับให้บอลนะครับอาจารย์อาจารย์
ลูกแฮนด์บอลแฮนด์บอลนะลูกนี้พอสมชายเล่นลูกเร็ว
เล่นเร็วเลยวันนี้พอเสือพอเสือยิงส่งมาพี่โตพี่โตล็อกมาหนึ่งที่โอ้โหไม่ผ่านนะครับ
พอเสือว่ายังไงพอเสือพอเสือว่าเสือไป นี่ครับผม
โอ้โหจะพอลีลาดีจริงๆครับพอเนี่ยหน้าตาดีด้วย
นี่ครับโอ้โห
นะครับ เตะออกอีกนะครับพอครับ.
นี่ครับ